อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะ อ๋อตอนนี้ช่างกำลัง พ่นสี ช่วงล่างอยู่ สีดำ อยู่ใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยว ละอองสี ติดกล้อง นี่ครับดูเครื่องกันหน่อย
เขามาที่หลัง
นี
ที่ตั้งนาน
่
ชาวบ้านก็รู้
โทรศัพท์ใครดัง ฮะ นู่นโทรศัพท์ใครดังชาน ทางชานกิ๊กโทรมาอีกแล้ว กิ๊กโทรมาทั้งวันเลย
หกโหล
เนี่ยบิวมาใหม่ครับเรียบร้อยอ่ะ
เสียงโทรศัพท์
เปลี่ยนตัวนี้ใหม่เลยเนี่ย
ดังกลับหูฟังก็รู้ ที่แอบนั่งดู
โอ้ใส่ท่อตัวนี้ใหม่ด้วยครับ
ข้างหลังน้องนาง
โอ้เทอร์โบ เช็คดูแล้วครับใช้งานได้ครับ แรงเลย นี่ก็จะจับ วางแล้ว แห้งยัง ยังไม่แห้ง โอ้แห้งแล้ว สีแดงเหรอสีแดงตรงกลางสีเขียวข้างๆ เนี่ย จะมีไฟแถวนึงข้างบนอีกแถวหนึ่งข้างล่างอีกแถวหนึ่ง
ช่างอะไรนะ ช่างฝากระโปรงผมสงสัยจะลาออกไปแล้วอ่ะ เห็นไหม
ไม่น่าจะเห็นนะ เงียบกิ๊บ น็อตอะไร
ไม่ทำก็บอกไม่ทำไม่ให้
โอ้เดี๋ยวจะเอาไอ้พัดลมมาใส่คืนแล้วดิ พัดลม
งานผม
นี่วาวอะไรไม่รู้วาวน้ำหรอ
ดูช่างไม่ต่อรถพ่วง น้ำมันท่อ ลมท่อแรงดันเนี่ยมันไม่ใช่ท่อที่มาดัดทำขากระจกนะ
เนอะ มันไม่ อ๋อมันเป็นอะไรเคลือบนี่
มันไม่เคลือบหรอกมันเป็นผิวนี่แหละ มันสเปรย์มา เวลานั้นปุ๊บเราต้องล้างข้างในมันก่อน ก่อนที่จะปล่อยน้ำมันเข้า ฉีดน้ำล้างก่อนแล้ว เอาทินเนอร์พ่นเข้าไปก่อน ล้างเครื่อง ถ้า
นี่ เดี๋ยวให้ช่างทำสีเสร็จก่อนนะ ก็ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3แล้ว ยังไม่ทันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเครื่องวางอ่ะ ก็ เดี๋ยวตอนวางเครื่องจะ มาถ่ายให้ดูครับ หน่อยช่างไฟ ไฟ ช่วงข้างในอยู่ แต่ช่วงล่างสายไฟช่วงล่างก็พันรอแล้ว
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วกับการทุ่มเท
นี่ นี่ เสียงดีนะไม่น่ามาเป็นสั่งไฟอ่ะ
ถึงจะยังไม่เลิกเสเพ
น่าจะไปเป็นนักร้องแทนแดงจิตรกรอ่ะ ไม่น่ามาเป็นช่างไฟเลย เอาเร็วๆช่างสีเขาไล่มาถึงครั้งนี้แล้ว เขาจะพ่นตรงนี้ เขาจะพ่นช่วงล่างตรงนี้ อ่ะนี่อ่ะ พ่นฝั่งโน้นฝั่งโน้นยังไม่เสร็จครับ
ไป
ฝั่งนี้ยังอยู่
ไกลดีกว่า
ทีละข้างทีละข้างครับ
เมื่อจนกลับใจพร้อมจะอภัยรักสู่ค่า
ก็ เหลืออะไรกันเนี่ยเหลือ
แต่คุณไม่ยอมเลิกลา
บังโคลนเนี่ยบังโคลน แล้วก็ฝากระโปรง
ฉันพร้อมกับการแยกทาง
จากนั้นครับ แหนบก็อัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาละ4 เมตรเลย
ช่วงล่าง นี่ก็เรียบร้อยหมดแล้วครับนี่
เราซื้อมา3 ท่อน 4 เมตร ตัดแล้วก็
นี่ครับไอ้หม้อลมเบรกครับเอามาไว้ข้างหลังนี่เลยเนี่ย ดัดแปลงทำเอาครับ ข้างหน้าพื้นที่ไม่พอครับ นี่ครับ แอบเลยทีเนี้ยไม่มีเยอะมาก เปลี่ยนประเก็นใหม่หมดเลยเนี่ย เปลี่ยนประเก็นใหม่หมดเลย ไม่มีเยอะ โอ้ปลายวินเนี่ย เก่งจิตใจโทษติดยานี่ใส่ไม่ได้
ตัดไปก็ได้ตัด4 เมตรแล้ว เชือกเกี่ยวไว้เดี๋ยวค่อยตัดทีหลัง
ไอชิน โอ้ยไม่ตังไอชิน
ตัดผมตัดอะไรบ้าง ลัง
ช่างช่อย ช่างจอยช่างลูกฝุ่น สักอะไรไม่สักสักหนุมานคลุกฝุ่นได้ทำงานใต้ท้องรถตลอด
มันต้องอย่างนั้นแหละ
ครับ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  โอ้ยังไม่ติดไฟอ่ะ ไฟอยู่ช่วงนี้โอ้ติดแล้วนี่หว่า อันนี้อะไรโอ้ยางกันกระแทก เดี๋ยวพ่นสีช่วงล่างเสร็จครับให้ติดของแต่งแล้วก็วางเครื่องด้วย จะได้เก็บงานไปพร้อมๆเลย
ไป
อ๋อนี่บางโคน
ใจ กา
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เมื่อจนกลับใจพร้อมจะอภัยรักถูกบูชา
เดี๋ยวช่างสีก็จะทำสีนะครับ นี่
แต่คุณไม่ยอมเลิกลา
แล้ว
ฉันพร้อมกับการแยกทาง
นี่ ธรรมดาที่ไหนอ่ะช่างไฟอ่ะ เอา ถูกยัง ตรงนั้นมีกี่สายสาม สายเหรอ ใช่ไหม ตรงนั้นอะ บวกลบแล้วก็ดินใช่ไหม
บวกลบแล้วก็ดิน
เอาแล้วมันมีกี่สายแล้ว
บวกกับลบ
เอา
บวกลบแล้วก็ดิน
เออ
ดินกับลบมันก็อันเดียวกัน
เอาสีเขียวกับสีแดงรวมกันเลย
อันนี้ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟ
อ๋อ อ๋อ
เลี้ยวสายดิน
อ๋อ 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 ไฟรีไฟเลี้ยวแล้วก็สายดิน เดี๋ยวนะ เครื่อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูตอนวางเครื่องครับ นี่ก็ดูช่างจอยต่อสายไฟไปก่อนนะ พันแบบอนุกรมเลยครับ พันเสร็จแล้วก็บัตรทีแน่น อ๋อเดี๋ยวก็ ต่อด้วยคันนั้นเลยครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ